สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยอดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ออส
วันนี้สตอ Variety เราพาสมาชิกมาที่ไหนครับวันนี้เรา
วันนี้ที่กรมหลวง
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดสงขลานะฮะ
จังหวัดสงขลานะฮะ คุณยอดเป็นไงบ้างครับวันนี้เรามายังไงบ้าง
วันนี้ผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ 11 โมง
ครับ
ได้นะครับขับมาเรื่อยๆนะมาถึงก็มาถึงหาดใหญ่แล้วก็รวมขบวนกับเพื่อนๆ
ครับ
Fiesta อีก 5-6 คันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะตั้งลำตั้งขบวนมาที่กรมหลวง
อ่าฮะ ครับ
อุดมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดสงขลาที่นี่นะฮะ
ครับสรุปแล้วก็คือวันนี้เรามาเป็นงาน Meeting South Zone Club นะครับที่ลานกรมหลวงชุมพรนะครับก็คือคุณยอดก็ขับรถมาจากพัทลุงเลยนะครับ
ใช่ฮะ ใช่มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะวันนี้
ฮะก็เป็นของกลุ่ม Fiesta ภาคใต้นะครับ
ครับผม
ก็มีหลายรุ่นตั้งแต่ 1.6 ของคุณยอด 1.6 ใช่ไหม
1.6ใช่นะฮะ
ครับของผม 1.5 แล้วก็มี 1.4 นะครับเดี๋ยวหันไปดูกล้องครับหันไปดูสมาชิกนะครับ
ตอนนี้กำลังติดสติ๊กเกอร์กันอยู่นะฮะ
ก็ กี่คันครับคุณยอดกี่คัน
โอ้วันนี้เยอะเลยผมยังไม่ได้นับเลยนะฮะ
เยอะนะครับ รบกวนกล้องช่วยซูมไปที่รถหน่อยครับนะฮะนี่คือสมาชิกของพวกเรานะครับตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่คุณยอด
ติดสติ๊กเกอร์ครับอยู่ทางนี้ฮะทางนี้เดี๋ยวไปดูติดสติ๊กเกอร์กัน
ทางนี้ครับเดี๋ยวตามมาดูเลย เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่ไอ้
ทำอะไรอยู่ครับ
ลอกติ๊กเกอร์ใหญ่ครับ ติดติ๊กเกอร์อะไรครับ
ตอนนี้ก็สมาชิกนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับก็ตรงลานกิจกรรมก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์ Fiesta นะครับก็เป็น Fiesta South Zone Club นะครับใช่ไหมจ่ายอด
ใช่แล้วนะครับผมอยากให้สมาชิกอยู่ที่แนะนำตัวก่อนนิดนึงคนละนิดคนละหน่อยนะเชิญ
ครับ แนะนำนิดนึงครับ ครับ
ก็เลยนะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับเอครับ
เอนะครับ
ครับ
ครับผม
ชื่อพรค่ะ
จากไหนครับจากไหนด้วย
พรครับ
หาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะครับ
อุ้ยค่ะสงขลาค่ะ
ครับเสื้อเขียวครับ
วาครับหาดใหญ่ครับ
คุณวาครับเอานี่ใครครับ
ชื่อวอครับหาดใหญ่ครับ
หนุ่มรอเราครับ
โจ้ครับสงขลาครับ
จากสงขลาทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ล็อกติ๊กเกอร์ครับ ครับ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เฟต้าขับครับเราเพื่อจะติด South Zone ครับ
อ๋อวันนี้ก็นะครับ
ใจจริงๆครับ
Where the feeling is right, you know we go. Where the groove is hot, you know we go. Where the feeling is right, feeling is right, feeling is right. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta.